ครับก็ยินดีมากนะฮะที่จุฬาได้กลับมาเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยอีกครั้งหนึ่งโดยชื่อเสียงแล้วจุฬาก็เป็นที่ยอมรับกันแล้วว่าจัดกีฬามหาวิทยาลัยก็เป็นที่เรียบร้อยได้รับความเชื่อถือจากบรรดามหาวิทยาลัยต่างๆนะครับคิดว่าครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็มีบุคลากรที่พร้อมและมีสนามมีอะไรที่พร้อมคิดว่าการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยครั้งต่อไปที่จุฬาจะเป็นเจ้าภาพเนี่ยคงจะเป็นการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ก็ได้รับความสนใจจากมหาวิทยาลัยต่างๆเข้าร่วมแข่งขันอย่างคับคั่งขอบคุณ ก็ ทางสำหรับด้านกีฬาแนวหน้าก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุนในด้านกีฬาอยู่แล้วนะว่าคือส่วนมากกีฬาต่างๆเนี่ยเมื่อลงมาที่แนวหน้าเนี่ยเราก็ให้ มีข่าวเราแล้วก็ ให้การสนับสนุนตลอดนะฮะ ครับคงต้องปกติต้องส่งอยู่แล้วครับก็ส่งปกติไปทำข่าวถ้ากีฬามหาวิทยาลัยนะฮะเราก็ส่งไปอยู่แล้วครับ ครับขอบคุณครับ